สนับสนุนรายการโดยแป้งดีเศรษฐีโชค ดีมีโชคลาภแป้งเสริมพลังทางบวกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 21 นะคะ เมษายน 2566 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องจ๋านะโอเคเลยนะวันนี้ก็จุดธูปปู่ให้นะคะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะใครต้องการนะคะเช่าบูชานะคะแป้งดีเศรษฐีโชคแป้งค้าขายดีมีโชคลาภแป้งเสริมพลังทางบวกและก็นะคะธูปปู่พญานาคและปู่เวสสุวรรณนะคะเพื่อที่จะขอตัวเลขนะคะแนวทางตัวเลขค่อนข้างจะชัดนะคะทั้งสองอย่างนะคะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างดีนะคะพลังทางบวกมาเต็มนะคะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นพี่น้องก็ทัก ID ไลน์มานะคะไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมายค่ะพี่น้องค่ะเนาะเนื่องจากว่าหาเงินทำบุญร่วมกันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะอย่างแป้งดีเศรษฐีโชคนั้นก็นะคะ199 รวมค่าส่งนะคะแล้วก็ธูปปู่10แท่งนะคะ10แท่งนะคะ119 บาทพร้อมส่งนะคะพี่น้องจ๋าเนาะใครต้องการนะคะทักมาค่ะนะถึงเวลาที่จะลุ้นโชคกันอีกแล้วนะวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะโอเคค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องค่ะนะใบแรกมาแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูค่อนข้างจะหมุนเงินเนาะหมุนเงินนะคะพี่น้องค่ะนะหมุนไปค่ะพี่น้องค่ะหมุนไปค่ะนะคะ หมุนให้ถูกรอบหมุนให้ทันนะคะพี่น้องค่ะนะนี่นะคะสำหรับ2เหรียญนะคะ2เหรียญนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยป้าหมอคิดว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะก็คือหมายความว่าจะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนั่นแหละค่ะนะเนื่องจากว่า เงินเราอาจจะหมุนในลักษณะการลงทุนก็ได้นะคะหมุนลงทุนหมุนใช้จ่ายนะคะเนี่ยและแต่ว่าหมุนคล่องนั่นเองนะสำหรับไพ่ตัวตนที่ขึ้น2เหรียญนะคะใบที่2นะคะในวันพรุ่งนี้ติดดาบนะคำว่าติดดาบนั้นพี่น้องวันอาทิตย์คะมีอะไรที่เราปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรที่เราวิตกกังวลอยู่หรือเปล่านะคะและเรานะคะมีความรู้สึกว่าต้องรับดาบไว้คนเดียวหรืออย่างไรเนี่ยนะคะไม่กล้าบอกใครเนี่ยถ้าไม่ไหวแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะหน้าบริวารสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะพี่น้องปรึกษานะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องขานะแล้วก็ความดันด้วยนะคะพี่น้องขานะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ คราวนี้มาดูนะคะไพ่ใบที่3ทักเรื่องอะไรไพ่ใบที่3พี่น้องวันอาทิตย์นะคะคิดวิธีการนะคะหรือโครงการในหัวเนี่ยนะคะที่จะหาเงินที่จะนะคะ หารายได้เสริมที่จะนะคะในส่วนของกิจการเนี่ยนะคะนี่หลายโปรเจกต์งานเหลือเกินนะฉะนั้นแล้วคิดทีละอย่างค่ะพี่น้องค่ะนะและลงมือทำได้เลยเนาะนะคะลงมือทำได้เลยอย่าคิดหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะถ้าคิดหลายอย่างนั้นเนี่ยดูว่าเราจะไม่ได้ทำและเราจิตตกนะคะพี่น้องนะว่าอย่างนั้นค่ะสุดท้ายแล้วไพ่ทัก ว่ายังไงคะให้ทักว่านะคะยังไงแล้วเนี่ยทุกอย่างที่คิดลงมือทำประสบความสำเร็จและพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังมีพลังอยู่นะคะยังมีพลังอยู่นะคะพี่น้องขานะพลังเยอะเหมือนกับเด็กๆเลยนะคะสำหรับไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะพลังเยอะเหมือนเด็กๆเลยนะคะยังไงแล้วก็สู้ไหวแล้วค่ะนะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2 7นะคะแล้วก็7 1 2 7 7 1ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ นะคะคราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ นะไพ่ตัวตนนะคะขึ้นบอกว่าชาริอตนะอาจจะเดินทางนะคะในระยะที่อาจจะใกล้ๆนะคะในวันพรุ่งนี้หรือเดินทางก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้พี่น้องวันจันทร์เดินทางบ่อยๆนะคะทำกิจทำการประสานงานนะลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายนะคะสำเร็จนะหน่อยๆแต่ว่าสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ คราวนี้มาดูนะคะใบที่2ว่าไง สำหรับใบที่2นั้นนะคะเดินทางจริงๆด้วยนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆก็ได้นะคะสำหรับ8ถ้วยนั้นเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าซีเรียสอย่าเครียดนะคะในกรณีที่เราต้องเดินทางไปทำงานทำกิจทำการก็ให้พี่น้องวันจันทร์ไปแล้วค่ะนะถ้าเกิดไปแล้วดีเราก็ควรที่จะไปไหนนะคะไปแล้วดีนะคะด้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยก็คือหมายความว่าต่อไปนี้คิดการและลงมือทำก็สำเร็จอยู่นะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนไพ่สรุปว่าไงคะ ไพ่สรุปบอกว่า The World นะเห็นไหมคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะทุกอย่างนะคะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะก็ไม่น่าที่จะต้องเกรงกลัวอะไรนะคะปัญหาอุปสรรคมาสามารถที่จะแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะถ้าขึ้นไพ่นะคะ The World แก้ไขได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะนะอย่าได้กังวลนะคะพี่น้องนะสำหรับไพ่ The World นั้นสุดยอดอยู่แล้วค่ะโอเคค่ะนะคะมาดูเลขนำโชคนะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขนะคะ7หน้า8และก็21 7821ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคาร พี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้ตัวตนว่าไงตัวตนก็คือนะคะโชคดีในเรื่องของครอบครัวนะคะนี่นะคะในส่วนของครอบครัวดีนะคะอบอุ่นขึ้นดีขึ้นนะคะลงตัวขึ้นนี่อย่างนี้นะครอบครัวบริวารนะคะในไพ่ตัวตนนะและก็ใบที่2ค่ะ ใบที่2ว่าไงใบที่2 The Lovers นะคะเกี่ยวกับคนรักคู่รักนะคะก็ถือว่าดีนะคะขึ้นโชว์ในเรื่องของครอบครัวและความรักนะคะพี่น้องวันอังคารก็ดีนะคะถ้าไพ่2ใบนี้ขึ้นมานะคะใบที่3ว่าไงคะ ใบที่3นะความรักอีกเหมือนกันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะนี่อย่างนี้นะคะมีสายเปย์ให้กับเรานะคะเปย์เราโดยเฉพาะนี่อย่างนี้เลยนะคะราชาถ้วยนะคะสุดท้ายแล้วว่าไงคะสุดท้ายแล้วนะคะแน่เด็กจริงๆด้วยนะพี่น้องวันอังคารรักเด็กหรือเปล่าหลงรักเด็กหรือเปล่า นะคะ ดูว่าจะโชว์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะไม่มีอะไรไม่อยากที่จะทำนายให้มันร้ายแรงเนื่องจากว่าเป็นไพ่ดีทั้งหมดนะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอย่างเดียวค่ะเอาละค่ะนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับครอบครัวบริวารคนรักของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข106นะคะแล้วก็51065ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะนะคะเอาละค่ะเลขปู่กลายเป็นว่านะคะหน้าแตกสลัดนะไม่เป็นไรค่ะแยกนะอย่างนี้เนาะแต่ยังมองเห็นตัวเลขอยู่เดี๋ยวป้าหมอบอกค่ะเอาละค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันว่าไงคะดูนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันนี่ดีจังเลยนะคะขึ้นพระสังฆราชเข้าใจชีวิตเดินทางสายกลางนะคะเป็นสมถะสมดุลนะคะหาความรู้ใส่ตนเองนะคะอบรมคอร์สสั้นๆนะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะหรือไม่ก็ได้งานที่มั่นคงขึ้นนะคะนี่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คือตัวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ใบที่2ว่าไงคะ ใบที่2แต่ยังไงแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะบางท่านก็ยังคงเซ็งเป็ดอยู่เลยนะคะเซ็งบริวารเซ็งเรื่องเดิมๆนะคะฉะนั้นแล้วอันนี้ปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องค่ะนะปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะถ้าเซ็งแล้วเราก็ต้องหายเซ็งให้เร็วนะคะพี่น้องนะน่าระวังบริวารนะคะจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะนะในวันพรุ่งนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ นะระมัดระวังวางแผนให้ดีค่ะในวันพรุ่งนี้ดูว่านะคะไม่ค่อยที่จะโอเคเอานะคะนะเรื่องเงินดูว่าจะฝืดเงินดูว่านะคะเงินโดนบั่นทอนดูว่าจะมีภาระมีรายจ่ายมีหนี้สินที่จะต้องชำระยังไงก็อย่าจิตตกเลิกนะคะหาใช้ไปนะบริหารจัดการเข้าเท่าที่มีนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะอย่าได้จิตตกอย่าได้เครียดนะคะพี่น้องนะโอเคค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5 4 5 5 5ขึ้นเลย5 4 5 5ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนนะคะ สินพิเศษแรงมาก The Magician ขึ้นไพ่ตัวตนนะคะสินพิเศษแรงนะคะคิดการวางแผนลงมือทำจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะต่อไปนี้เนาะอ่ะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะใบที่2นะคะในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางนะคะอย่างเร่งด่วนนะคะทำกิจทำการประสานงานนะคะหาลูกค้าหาสินค้าจำหน่ายสำเร็จนะคะพี่น้องขานะสำเร็จเป็นอย่างดีนะมีไฟมีพลังค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็พยายามปรับตัวเองให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะนี่อย่างนี้นะไม่ว่าในเรื่องรายรับหรือรายจ่ายก็แล้วแต่นะคะบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าในวันพรุ่งนี้มีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องขานะไม่งั้นจะทำให้เราเสียเปรียบได้ เลยก็พี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านก็อาจจะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะหรือรอคนมาขอก็ได้หรือรอจดทะเบียนสมรสก็ได้นี่นะเป็นแบบนี้นะคะก็คิดว่าไพ่นะคะไม่ได้แย่เนาะไพ่ดีอยู่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่นะคะเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข1นะคะ4 1 9 1 4 1 9ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนี่นะคะมาแล้วนะคะ The Star นะค่อนข้างที่จะดีเนาะตัวตนเนาะเริ่มเดือนใหม่นะคะเริ่มปีใหม่เนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีป้าหมอว่าดีนะคะป้าหมอว่าดีเนาะไพ่ออกในลักษณะตัวตน The Star เนี่ยนะคะแล้วก็ยังทำงานลุยๆหนักๆนะคะแต่สำเร็จนะคะด้วยความขยันอดทนนะคะปฏิภาณไหวพริบสติปัญญาเป็นเลิศของพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะก็คิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะ ส่วน10ดาบนั้นให้ระมัดระวังสุขภาพนะคะในส่วนของการทำงานหนักเนี่ยสติ้งเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของเอ็นข้อกระดูกนะคะ โดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังนะคะระมัดระวังให้ดีแล้วก็ทำนายแค่เคล็ดให้หน่อยนะคะอาจจะจบเรื่องราวแย่ๆหรือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะส่วนไพ่สรุปว่าไงคะนี่เรื่องเงินเยี่ยมนะคะขึ้นราชาเหรียญนะคะเรื่องเงินเงินทุนนะคะยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะถือว่ายอดเยี่ยมนะคะสำหรับไพ่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข17นะคะแล้วก็80 1780ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างจ้าพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์ดูกันพี่น้องวันศุกร์นะคะโชคดีในเรื่องของ ทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของกิจการนะคะที่ทำร่วมกับครอบครัวโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องแน่อย่างนี้นะคะตัวตนขึ้นนะคะอาจจะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องวันศุกร์เนี่ยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ติดดาบอยู่นั่นหมายความว่า มีหนึ่งอย่างสองอย่างนะคะมาพร้อมทีเดียวกันให้เราเลือกเพราะฉะนั้นในไพ่สองดาบนั้นให้เลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดนะคะและส่วนสุขภาพก็ยังคงระมัดระวังอยู่นะคะกระดูกนะคะสายตาดวงตานะคะนี่อย่างนี้นะมีการอาจจะเกิดการผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีความกลุ้มใจเครียดนะคะ เรื่องของครอบครัวนะคะเรื่องของการเงินนะคะหรือเรื่องสุขภาพก็แล้วแต่นะพี่น้องค่ะอย่าเครียดค่ะนะคะอย่าเครียดเนาะพยายามปล่อยวางนะคะพี่น้องไม่มีอะไรนะคะนี่อย่างนี้นะ และก็นะคะไพ่สรุปว่าไงคะ เขาบอกว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะพี่น้องขานะและก็ให้ระมัดระวังนะคะการใช้รถใช้ถนนด้วยพี่น้องวันศุกร์เจ้าขาเนาะถ้าในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีข้อมูลและเหตุผลอย่าอารมณ์ร้อนนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะไม่งั้นและเราจะเสียการได้นะว่างั้นนะคะพี่น้องจ๋าค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขนำโชคมาจากนะคะเลขที่บ้านของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข4294 4294ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นี่พี่น้องวันเสาร์นั้น ตัวตนเล็งเงินเล็งวิธีการหาเงินนะคะแนวทางหาเงินนะว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีเม็ดเงินมาหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าก็ลงมือทำได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะมีเม็ดเงินกองอยู่ข้างหน้าแน่นะการเงินดีขึ้นเนาะพี่น้องวันเสาร์เนี่ยนะคะการเงินดีขึ้นนะเรื่องลูกค้าก็ดีนะคะเห็นไหมคะ หุ้นส่วนโอเคนะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะในวันพรุ่งนี้ใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็จะมีออเดอร์สั่งเข้ามารัวๆแล้วค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะนี่อย่างนี้เลยค่ะอ่ะส่วนใบที่3ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานระวังจะมีปากมีเสียงกันกับบริวารในบ้านในช่องนะคะเพื่อนบ้านข้างเคียงระมัดระวังด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะหน้าโชว์แบบนี้นี่นะ Tower ขึ้นนี่สรุปแล้วเป็นแบบไหนอ่ะบางท่านก็หลั่นล้าออกนอกพื้นที่พักผ่อนนะคะพักร่างพักผ่อนอารมณ์ดีเป็นพิเศษมองโลกในแง่ดีหรือไม่ก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะก็ถือว่าเอาอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะนะแต่ก็ให้ระมัดระวัง2เรื่องอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข72นะคะและก็16 72 16ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะเลขปูนะคะ ธูปปูขึ้นเลขนะคะถึงแม้ว่า จะนะคะแยกออกมาเป็น2เสี้ยว <laughs> นะคะแต่ก็ยังเห็นตัวเลขอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะป้าหมอบอกให้ มีเลข979ค่ะสวยด้วยมีเลข979ค่ะและถ้าเกิดว่าแบ่งครึ่งอย่างนี้เนี่ยนะคะพี่น้องคนที่ชอบในศาสตร์ของตัวเลขก็ไปหารครึ่งเอานะคะ <laughs> มีเลขอะไรบ้างนะคะเอาละค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ